ครับ
เก็บมา ถ่ายได้ไหม
ฮะ
ตัว
เพราะว่า
สวัสดีทุกท่าน
เอาเลย
พรลินสปอร์ต ที่สนาม
สวัสดีครับมา
โอ
ทำไมตัวบึกจัง เป็นเหมือนในอิงอะเขาใหญ่กว่า เขาเก่งกว่าเขาแข็งแรงกว่า
โคตรเท่ เอามึงดิ
เขาเล่นกว่า เขาเล่นกว่า
สวัสดีทุกท่านพ่อลินสปอร์ต
ให้ดีนะให้เสียงกันนะ
นำทุกท่านมาที่สนามโอสถสภา
ให้เสียงกันนะ ทิวทิวทิว
เกมกระชับมิตรอุ่นเครื่องระหว่าง
เช็ดลายคนหนึ่งใครเย็น
โอสถสภากับต้นกล้ายูไนเต็ด
ให้เสียงด้วย
รายชื่อ 11ตัวจริงต้นกล้าครับ
เงียบ
ประตูพีพี วัดพีเหมือนกัน
สูงมาสูง
สูงนะอืม
หนักเท้าน้ำหนักเท้าน้ำหนักเท้าออกมาแล้วเขาเตรียมอ่านเกมแล้ว
ลงมาสูงลงมาสูงลงมา
ให้บอลกระเด้งอย่างนี้
ท็อปกลางกลางขาดอ่ะเอ้ยกลางขาดอ่ะ
จบการเรียนรู้ทางเรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่เป็นกูดูไม่ออกว่าออกหรือไม่ออก
หัวครับลายตูดครับ
แล้วเป็นยอดครับลูกนี้ครับมันคมชัดจังเลยมันเหมือนจริงมากเลยเนี่ย
แม่ โอ้ย
คุณเปิดไปได้ไงครับ
แดง
ลูกนี้ลูกชาร์จครับแล้วนี่
เฮียกูไม่ได้ดูเกมเลยเนี่ย
ก็ดูในเกมในจอสิ ดูเกมในจอนะ ซูมด้วยซูม
ไม่สูงหรอก
ไอทีเนี่ยจะอาศัยมึงไม่ได้เลยนะทีนะ
ไอ้เชี่ยแทง
แทงอย่างนี้สบงบินพอดี
ไม่ต้องมีข้อแม้ไม่ต้องมีคำแก้ตัวใดทั้งสิ้น
รับมันต้องหุบไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ
เกมรับมันต้องหุบไม่ใช่เหรอ
มันต้องหุบฝั่งหนึ่งอะฝั่งเนี้ยเปิด
ไม่รู้กับมันนะ
ฝั่งนู้นหุบ
อย่าจ้องเนี่ยไอ้ทิว
อาจารย์เปรี้ยวสอนมา
ร้อย ไอ้ทิวมึงหลุดแน่เลยถ้ามึงเรียกอย่างนี้มึงหลุดแน่ตำแหน่งมึงหลุดเลยเนี่ยแบ็คขวามึงอะ แล้วมึงไม่ใช่คนเร็วมึงคนช้าอย่างเขาเคาะเรียบร้อยกระชากหลุดเลยนะ ทำไม อย่าให้บอดดิเฮ้ย เดี๋ยว ปีกเข้าไปดิเข้าไปดิมึงทางมากไป บอกให้ทิวเข้าไปมันถึกเดินเข้าไป
บอลลุกบอลลุก
ดู จูนไม่ได้อะ
เอ็มจีไม่เล่นบอล
อย่างนี้จูนลำบากแล้ว
เล่นเป็นบางครั้ง
แล้ว
จบ
เส้นการ์ตูนเลยเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
กรรมการไม่มีทาง กรรมการไม่แซวมันมันเป็นเนิน สนาม สนามหลังเปล่า
ไม่มืออาชีพ
ไม่เลย มันก็สโลว์
โอ้ยแซดครับนี่กว่านี้ไอ้สนามเก่ามันอะ
เยอะไปเยอะไป
แต่ใจฟ้าแม่งเรียบ
สวิตช์บอลสวิตช์บอล เดินเล่นนะเดินเล่นนะให้เช่น เห็นไอ้ปุ๊กไหม ไม่ขยับเลย เดินเดินจ้องเดินจ้องอย่างเดียวเลยไม่ขยับไม่รู้เลย ดูไว้นะ
ครับ
แบ่งทางขวา ไอ้แชมป์
ครับ
เหมือนเดิมลงไปปล่อยให้การกระชากจี้ไปต้องให้ก่อน ที่มันไม่ให้ เห็นไหมไอ้ภูมิ เนี่ยไอ้ภูมิปัญหามึงไอ้ภูมิ
ไอ้กูมึงเล่นเรียน อืม มากได้ยินมากมากเยอะไปไปกันไกล โคตรมากอะ
ไอ้ทิวไปไหนวะ
มีสำรอง สำรองนิดเดียว
นี่ เทนฟิวหนึ่ง ฟิวออกเดี๋ยวกวมลงแบ็คขวาแล้ว ต้องแม่งเล่นไอ้เหี้ยพวกมึงเหี้ยอะไรแม่งหมดแล้ว โตแล้วไม่ใช่เด็ก หัดเล่น ไม่น่าเลยนะ ไม่หัดให้มันเป็นมืออาชีพ
อืม
ไม่ควร
อืม
ควรจะตีสนาม
เอ๊ะ
วางทีม วางสามอัน
แข่งนี่มีแชมป์
มาได้ไหมมันเมื่อย หนักหนัก
ยังไม่ได้ยัง
ไว้
ไอ้เหี้ยไวกว่า เขาไวกว่า
เมื่อกี้มันเดินนะ
เออคนเดียว สาดขึ้นไปสาดขึ้นไปเร็วๆไปเลี้ยงอะไรเล่า เฝ้าทรงเฝ้าสาดมา สนามมันใหญ่กว่าเราสองเท่า
เป็นไงนะ
ส่งให้เด็ก ส่งให้เด็ก
ส่งไปให้น้อง
ส่งไปให้น้อง
ตามไปข้างหน้า
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไป
นี่
เดินไปให้น้อง
ไอ้อุลต้าไม่ได้บอลเลยอุลต้าหายเกมฮะ
เอาไปให้น้องนะครับ น้อง
เห็นไหม
ให้น้อง
ไปต้าตัดในแล้วทำให้เร็วไอ้อุลต้าหายไปจากเกมเลยอ่ะดู ไม่มีใครเล่นได้เลยที่อุลต้าเล่นมันก็พาเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเล่น ตัวใหญ่ซะเปล่าแล้วไอ้ปีกก็เล่นหน้าครับมาลงมาอีก เดี๋ยวมันกลายว่าระบบมัน เนี่ยกลางขาดใช่ไหม เห็นไหมให้ปีกมาไล่แล้วกลางทำไมไม่ดันขึ้นไปทั้งสองตัว ก็นี่ปัญหานี่ก็บอกนี่ไอ้เนี่ยปัญหาเวลาให้นั่งทั้งวันไงมันถึงได้โดนนั่งทั้งวันเนี่ยเวลานั้น
หน้าได้เลย
นี่แหละ ให้พ่อเขาเห็นเลย คุณพ่อเห็นเลยแหละมาดูไลฟ์สดเอ๊ะทำไมลูกผมไม่ลงกันนี่ไง มันให้บอลอะไร แทนที่เคาะนะไม่ให้ โอ้โห นี่ไม่ ตอนนี้คุณดูนะ เขาไม่เขาจะไม่ได้บุกเราเลยนะ มองดูนะ7 นาทีเนี่ยผมจับเวลานะประตูเพิ่งจะได้เตะครั้งแรกสวน คือหลังที่เราค่อนข้างบอลจะเทไปข้างนี้เยอะ ที่ผมอยากหาคนแทงช่องไม่มีใครทำเกมได้ จะอาศัยเนี่ยก็ดูให้บอลเนี่ย แล้วตอนนี้อุลต้าหายไปจากเกมเลย เห็นไหม แชมป์ต้องมึงแล้วล่ะ กลางขาด
เออขาดกลาง โอ้ย
ไอ้ปีก กูบอกให้มึงเล่นตำแหน่งอะไร ไป แล้วกลางไหมกลางอะใครอะ
ขยับเข้าไปนิดนึงลูกขยับไปนิดนึง
ไอ้ท็อป
ขยับไป support เพื่อน เราไม่ support
ว่าจะโดนกันได้แหละ บอลอยู่ได้ ว่าจะโดนจนได้แหละ
ไม่โดนนะครับไม่โดนแล้วครับ
โดนจนได้แหละ
ไม่โดนครับไม่โดน
ไปนั่งทีมนู้นเลยไปนั่งทีมนู้นเลยไป
ไม่โดนครับไม่โดน
อยู่ดีๆมาแช่งทีมเราให้โดน
ชัดฟิว ไม่โดนครับ
เติม
ไปเลย
โอ้ย เต็ม
พี่พี
ไอ้ เทน
พี่พี พี่พี
ไอ้แชมป์ไปวอร์ม
พี่พี ให้พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ไปมึงไม่ให้กูทำไม
พี่ถูกเลยพี่ถูก
หาคนที่มันใช้งานได้ครับไปเลย ไม่เอา
ไม่นู่นน่ะเอาไปเถอะ ขอร้อง
แก๊ปไอ้แก๊ป
แก๊ป ไลฟ์สดดิ ไม่ใช่ไลฟ์สดอัดวิดีโอให้พ่อพี่ เนี่ย เออ
อยากให้แพ้
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยแก๊ป
เมื่อย
แก๊ปเรียกแอลซ่า
อ่า
บอลหาย
บอลไม่เห็น
โอ้ย ฟุกกระปุกลุกเลย ฟุกกระปุกลุก
โอ้โห
เช็คล้ำดิ
ไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิ มึงไม่เช็คลายด้วยอ่ะมันล้ำอยู่แล้วเขาจ่ายอ่ะ เฮ้ยไปดิ
เร็วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งเร็ว
มึงช้าไอ้พุก มึงช้า ว่ามีคนต้าหาลูก
เข้าเข้าเข้า
ไม่ได้ บุกเข้ามาข้างในบ้างมาเชื่อมเกมบ้าง
ประตูประตู
ไอ้ทีกว่าจะวิ่งมาตัดได้ใจแทบขาดนะมึงเนี่ย กูลุ้นเลยกูเขาจบตัวจิ้มเข้าจิ้มเข้าเรียบร้อยเลย
ใจ
โอ้ย
ไม่ต้องคิดลูกแล้วประตูไม่ต้องเอาแล้วล่ะจังหวะนี้
ช่วยกูที
ไม่ต้องแหม
โอ้ย
เบา ใครล่ะตำแหน่งใครอ่ะเอ้ย
เดียว
ไอ้ท็อป มึงล้มตลอดเลยมึงเลี้ยงกินตัวไม่ผ่านมึงก็จ่ายก่อนก็ได้ มึงล้มตลอดเลยอ่ะ บอลไปตายที่มึงอะไรลูกแล้วไอ้ท็อป
พร้อมพร้อมลูกพร้อมพร้อมเล่นพร้อมเล่นพร้อมเล่น support เพื่อน support เพื่อนให้ได้ เล่นนะมองเห็นแล้วไหมเห็นไหมเห็นไหม
ทิวช้านะทิวช้านะ ถึง ถึง ไปต่อไปปิ่มยังลงปิ่มยืนหน้าไว้ อย่ายิง
มาวนเวียนตัวมา มาวนเวียน
เอ๋
อาฟาว
ต้องปิดร้อยอ่ะ
พร้อมลูกพร้อมพร้อมพร้อมเสมอ ฟุตบอลมันมีสองอย่างคือเราลงไปเล่นเขาดูกับสองเราดูเขาเล่นแล้วก็ ลงไปเล่น ใช่ไหม
รอยิงเช็คลายเลยยิงแทงเลย
เรานั่งดูเราใช้ปัญญาดูได้
ถ้ามึงไปมวยยึกยักเดี๋ยวหลาม
ยิง รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วเรียบร้อย
วิ่งอย่ายกอย่ายก
เดี๋ยวเจอพี่เทน
อย่าโดนสอนสอน
เอ๊ะดูตัวดูตัวดูตัวไอ้เอ๊ะ
วิ่งแล้วกักวิ่งแล้วกักวิ่งต้องวิ่งให้สุด
เห็นยัง
เขา
เอ๋ มึงมาโหงนี่มึงดูตัวด้วยดิ เออเอาคัตแบ็กไปเสร็จเลยอ่ะ ทิว เห็นยัง เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาจอดทางมึงอะตอนนี้มึงช้าเขาไงเพราะมึงช้าไง
เมื่อกี้พี่ยังวิ่งทันไหมล่ะ
หน้าทำไม่ได้กลางทำไม่ได้อ่ะ อย่าเยอะไอเนี่ยอย่าเยอะไป ท็อปด้วย
ใจเด็ดขาด
ดันเลยดิ ไม่ต้องมาเคาะแล้ว
และ
ไอ้ท็อป
หลัง หลัง
ดีมาก
ทำไง ทำไงพูดทำไงพูดไงพูดไง
โอ้ย
หันหัวหัน
ไป ไอ้องศา
อีกังหัน
ยัง ไวๆ ใช่ไหมช้า ไอ้แชมป์ บอกกรรมการ ทราบหมดแล้ว ครับบอก ตามไปตามไปตามไปให้สุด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  ดัก นั่นแหละ ภูมิภูมิภูมิมึงต้องให้เทนยิงตัวท้ายไม่ใช่มึงมึงต้องเช็คลายด้วยใช่ไหมเอออย่างเงี้ย ทิวมาทิว เป็นตัวทิวเป็นตัว ไอ้เทนเทนเทนไอ้ภูมิเช็คลายหน่อยดิ
เปิดไม่ขึ้นแล้ว
นี่
โม่เปิดไม่ขึ้นแล้ว
มึงหายไปจากเกมกูไม่เห็นมึงขยับ มึงจะยืนเบลเข้ามาเสร็จแล้ว เข้ามา ถูกไหมเนี่ยขาด ใช่ไหม นะทิวยังทิวยาวอีกมึงอ่ะเคาน์เตอร์สอง ไอ้ไว้กันนี่ ไอ้เทนเทนบีบเข้าไปดิ เนี่ยเขาก็ช่างมาก็ถึงประตูเลยมันก็บีบเข้าไปก่อนดิ เนี่ยเขาโต้กลับเรียบร้อยเลยเนี่ยไอ้ธนินเนี่ยเสร็จเลยเนี่ย อ๋อเออ ยืนเชฟไว้ยืนเชฟไว้นั่นแหละ เอ๋ไม่ได้วะเฮ้ยเอ๋
ฟาว
เอเทนดูนะเอเทนเทนดูนะ
หาตำแหน่งอย่าเผลอดิ
เฮ้ยกลางไปไหนวะ
โทรศัพท์ใครอะ
ไม่รู้ ต้องถามไอ้ก้าวไกล
ไอ้ท็อปไอ้เนี่ยน่ะเฮ้ยตำแหน่งมึงอ่ะ
ถามก้าวไกล
มึงก็ไปคนเดียวดิมึงไปที่สองคนกลางขาดดิ
หน้าแม่งหยิกเหมือนตูด
อุ้ย
ฟุกเปิดบอลให้เร็วหน่อย
เอ๋ไม่ต้องไปเฝ้าเนี่ยดูตัวเนี่ยเออตัววิ่งเนี่ย
เออเฮียอะไรวะ วิ่ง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 ไงเนี่ย
ไอพิมพ์ฟูเลยพี่
อุ้ยนั่งดี
ลูกเต็มเลยลูกมันทั้งสองลูกเลยเนี่ย
เดี๋ยวซูมผู้ทำประตูคือ
ต้องชกอย่างเดียวแล้วปัดออก
ผู้ทำประตูนู่น
อย่างเงี้ยโดน
นี่
เสื้อชมพู
พลาดสองลูกกันนะ รับสภาพซะโดยดี
ปัดเข้าประตูตัวเอง
นั่นแหละ แต่เวลาแมตช์ใหญ่ๆสำรองจะได้รู้ตัวเองบ้างว่ากูทำไมกูให้มึงนั่ง
อย่างเงี้ย เอาตอนแรกจับได้แล้วแล้วมันก็หลุดเข้าไป
ดันดันขึ้นไปดันขึ้นไปบิ้วบอลให้ดี
ไปเลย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 พาไปเลย แย่เลย
เดินไปทำไม
เหลืออีก10 นาที
ใช่เหรอ
อัดเวลาแล้วมันได้20 นาที
มันเหลืออีก15
เออว่ะ โอ้ โอ้เขาก็บังจังเลยเฮ้ย
เล่นเล่นนิ่ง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  มาฟุกมองฟุกมองแล้วให้ ตามฟุกตามเราเสียแล้วเราต้องตาม
ตามให้ดู ดูตัว ดูตัววิ่งครับ
โอเค เอาไปเลย ผัดกันผัดกัน
เนี่ยกูถือกล้องตอน21:15
เอาถึงตอน
มีช็อตมีช็อตหาช็อตกัน
เอาถึงตอน20ประมาณ27ไป ถึงตอน27นะ
5 นาที
อย่าปล่อยอย่าปล่อย มา
เดี๋ยวเร็ว ผิว แต่ว่าหัวไม่เหลือ
วิชั่นมันอยู่
วิชั่นมันเป็นกองหลังคริสเตียนป่ะ
อืม อยู่ทีมชาติไทยอยู่อะไรไม่รู้จำไม่ได้
แต่ต้องกองหลังเทพศิรินอะแม่งที่มันน่าเหมือนวิชั่นอะแม่งอย่างมาก แบบแค่กระแทกแค่นี้ก็เอาอะ เอาลงคลิปอะ
ไออูมาปะ
ไอ้ฟุกอ่ะ ฟุกวิ่ง
ไมคอนสัญชาติ บราซิล มึงซูมใกล้กว่านี้
ก็ได้ไมคอนมาดีเว้ยแม่งเล่นบาเยิร์นแม่งยิง
อืมไอเชีย
บาเยิร์นชุดใหญ่แม่งยิงหนึ่งลูกเมื่อวาน
ดู
ลงดีแปลก
พี่ professional
ซูมกล้องซูมไปแค่สาม
ไอ้เหี้ยเข้ากล้องกลิ่นเข้ากล้อง โอ้โห เอาอีกเรื่องดิ
อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวก้อนออก
เดี๋ยวก่อน
ทำไมกูตดบ่อยทำไมกูตดบ่อยอย่างนั้น แค่ตอนนี้ก็ล่อไป5 ครั้ง เอาไม่ตัดด้วยเรียบร้อยชิมเลยนะ การ
23
ตัดให้สุด
ถ่ายผู้ทำประตูนะครับ ถ่ายผู้ทำประตู ซูมผู้ทำประตู อ่ะครับไป professional ทำแล้ว โอ้โห เอ้ยเพิ่งถ้า iPhone อะ ถ้า iPhone มันจะเป็น อันนี้มันจะเป็นมุมกล้องข้างบนไว้ดูดูดู นี่มุมกล้องบน แต่ถ้าหนึ่งจะเป็นมุมกล้องล่าง นี่
กูรู้แล้ว
แรงได้ก็เปิด ยึดไปได้นี่เห็นไหม อย่าหยุดนะคนหนึ่งอย่าหยุดอย่าหยุด
พ่อลีฟ
ฮะ
พ่อลีฟ
พ่ออะไรนะ
พ่อฮาลีอาลีฟอะไรสักอย่าง
อลิส
เออพี่ลิฟ
เออใช่ใช่
หลังเข้า น่าน่าน่าอุ้ย เชี่ย
โอ้ยสารคดี โอ้ยสารคดี โอ้ยสารคดี
เช็คก่อนเช็คก่อนฉีกมาสิดึงมาดึงมาดึงเข้ามาจะเล่นไกล ไกล
ไป
แต่ปีใหม่เรา ตั้งแต่ปีใหม่มาเราแข่งยัง ฮะ
อ่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่มาเราแข่งยัง
อย่างอันเนี้ยโปรแกรมแรก
อันนี้โปรแกรมแรก
อุ่นเครื่อง
เราต้องยิงให้ได้ครบ100ประตู
เออบอลอยู่ใส่เนี่ย อ๋อ อืมตู้เหนียว
เช็คตำแหน่งเช็คตำแหน่งครึ่งสนามไม่ต้องวิ่งเยอะดูเขาวิ่งเลยปล่อยเขาเลย
อ่ะมันได้ยิน
ปั่นอย่า
มามันเด็กว่ะ เออ กูกินนี่ไม่ได้เลย ไอ้อะไรวะ
ต้องมามึงนั่งเหยียดเลย
ครึ่งมา 35
ต้องมามึงนั่งโคตรสบาย
กูนอน
เห็นกระเป๋า วางขาดัก โคตรสบาย ปวดคอเลยเหี้ย
ล้ำหน้าหรือออก
ล้ำ
ไม่มีอยู่เนี่ยกี่คนวะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เหรอ
มีไม่ไปอ่ะ
อ๋อนี่ ไอ้เหี้ยเย็นน้ำหยด
เกลียดกูด้วยใช่ไหม
เอ้ย
เกลียดกล้วยด้วย
ลูกบอลดีมากครับตอนนี้
กล้วยมาจากไหนวะ
เข้าไปเป็นบานาน่าเลย
เฟสเอากล้วยมาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูทำตัวเหมือนเด็กหัดใช้ iPhone นะ
ใช่เหรอ
ใช่ เออเฟซไม่กินกล้วยไม่เป็นนั่นแหละ
แต่แม่
เอ้ยบูมบูมฝากขายดินี่ เดี๋ยวกูไปเอากล้วยก่อน
มันก็กินง่ายมันก็ปอกเปลือกมันก็กัด
ไม่ได้กินเป็นอย่างนั้น
โอ้ ล้ำไอ้เหี้ย แล้วกองหลังต้องมายืนหน้าเขาหรือหลังเขา กองหลังต้องยืนหน้าเขาหรือหลังเขา
ต้องดูจังหวะ กี่นาทีแล้วบูม
27
27
กินได้ความจริงกินได้ด้วยแต่ว่า
กินก้างทำไม กินปลาอย่างนี้กินก้างไหม
มันโง่
มึงไม่เคยกินก้างเหรอ กูน่ะเคย
อืม
เอามึงเอามาถ่ายดิ เหี้ยเอามา
ขอเจ้าคุณ
ตีมึงเอาโทรศัพท์มาถ่ายดิ เอาไป
ฟ้องแม่นะ
มึงกลัวหรืออะไร
ฟ้องแม่ ออกไปแต่มึงทะเลาะกับแม่
ขอโทษ
ไม่สน
ล้ำแล้ว
เฟสเอ็งเป็นอะไรกับกล้วยอ่ะ
ไม่รู้ แค่คนไม่ชอบ ไอ้เฟสตอบแบบไม่สนโลกแค่คนไม่ชอบ ก็เรื่องจริงไหมล่ะ แล้วทำไมมึงต้องสะบัดไหลด้วยวะแค่คนไม่ชอบ ด้วยแค่คนไม่ชอบ
เฟส เมื่อวาน เมื่อวานสกอร์เท่าไหร่นะ เมื่อวานสกอร์เท่าไหร่นะ
แต่อีกวันอะสกอร์เท่าไหร่อะ
เอาปัจจุบันดิเพื่อน
ปัจจุบันก็ตอนนี้ดิ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเอาล่าสุดไง
ล่าสุดไม่
4-2
เออล่าสุดไม่มี
4-2
ล่าสุดกูไปอาลีมา เออล่าสุดแวนลีมา
ไม่ใช่ล่าสุดวันนี้
ล่าสุด
เมื่อวานเขาไม่เรียกว่า
แก
เราต้องซูมครับ ซ้ายขวานะ
วันลืน
เออมันลืมที่เมื่อวานก็
เฮ้ย บอลอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อวานก็คือเมื่อวาน
มาลืนก็คือเมื่อคืนใช่ปะ
อะไร
ใช่แล้ว
เมื่อวานแล้วก็
เอ้ยเมื่อคืน
ตอบเมื่อวานอีกที
เออ
เมื่อคืนแมนยูชนะ หยอกหยอกเหมือนกูดีใจ ทีมกับ
เอ้ย
เพิ่ง29 ที
เอ็งไปอาลีเอ็งไปซื้ออะไรมา
หนับแห้งรองเท้าปักชื่อด้วย แล้วก็ซื้อเชือก
รองเท้าอะไร
เอ้ย
ไอ้แก๊ป
โอ้ยมึงจะลงแข่งมึงกินเหรอเนี่ย
ครึ่งครึ่งลูกครับ
แก๊ป เนี่ย
เยอะเดี๋ยวโดนนะเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
กดมา